วาดทะเลสวยๆง่ายๆกันค่ะทุกคน เริ่มจากร่างภาพนะคะ วาดแค่โครงสร้างก็พอ ผสมสีไว้ให้เรียบร้อย ทาน้ำ ลงสีฟ้าอ่อนก่อนนะคะ ตามด้วยฟ้าเข้มขึ้นและสีน้ำเงิน เกลี่ยสีให้เรียบ ลงส่วนของทะเลลงสีอ่อนก่อน ตามด้วยสีเข้มด้านบน แตะสีออกเขียวๆนิดนึงเพื่อสร้างสีสันให้ท้องทะเลนะคะ ในส่วนของทราย เราจะเว้นสีขาวไว้นิดนึง เพื่อทำให้ทรายดูเหมือนมีฟองคลื่น ไล่สีจากเข้มลงมาอ่อนนะคะ เหลือบๆสีส้มๆแดงๆใส่เข้าไปได้เลยแล้วแต่ความชอบของเราเลยนะคะ ในส่วนของพุ่มไม้ไกลๆที่เป็นเกาะ เราลงด้วยสีอ่อนก่อน แซมเหลืองๆเขียวๆ ส่วนที่เป็นเงาใส่สีเขียวเข้มเข้าไปค่ะ ครูก้อยเลือกใช้พู่กันเล็กๆ เพราะว่าผลงานมีขนาดเล็ก เราอาจจะเปลี่ยนพู่กันเป็นแบบจิ้มบ้างก็ได้นะคะ ครูก้อยใช้พู่กันฟูๆจิ้ม แต่ต้องเป็นพู่กันขนาดเล็กๆ เพราะว่าผลงานไม่ได้ใหญ่มาก เก็บรายละเอียดอีกทีด้วยพู่กันขนยาวแบบตัดเส้นนะคะ มีก้อนหินไกลๆอยู่ที่ทะเลด้วย หลังจากนี้ใช้สีน้ำเงินเข้มลูบตามขอบด้านบน เพื่อสร้างระยะให้ท้องทะเลนะคะ ใส่ฟองขึ้นเล็กๆ เป็นสีที่เข้มกว่าเดิมนิดหน่อย สร้างเสน่ห์ให้ผลงานด้วยการทำริ้วคลื่นนะคะ กดน้ำหนักสีเข้ม ในส่วนที่เป็นทรายเปียก ถ้าใครสนใจสีน้ำทำง่ายๆ ระบายง่ายๆแบบสวยๆแบบนี้ก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะ กดใจกดติดตามให้ครูก้อยด้วยนะคะ